สวัสดีครับ คุณครูต้อม แล้วครูคุณและคุณครูโอ ผมชื่อเด็กชายพุทธนาจิตแก้วบนทับสามเลขที่สิบสี่ วันนี้ผมจะ มาสอนทุกคนเรื่องแม่กงนะครับ เรามาดูกันเลย คำแรกก็คือ กระกระอะไรนะครับ กระกระอะไรเนาะกระทง คำแรกคือกระทง คำที่สองชะชอชออะไรนะครับชอสระอางองูไม่โท ช้างครับมาดูช้างกันครับ ช้างตัวใหญ่มาก เรามาดูที่สามกันเลยนะครับแตงโมชุ่มฉ่ำหวานหวานใครๆก็อยากกิน อยาก ครับ <laughs> กลาง กลางกลางกลางเลยนะครับกลางอะไรอีกตัวหนึ่งกลางเก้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 ง หมูหมูหมูอะไรนะครับหมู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 ครับ จริงจริงจริงอะไรนะครับจิงโจ้ครับ ลิงลิงลิงอะไรนะครับลิงครับ กล่อง กล่องอะไรนะครับ กล่องกล่องกล่องเฉลยกล่องเฉยๆครับ โอ้ยล้อเล่นนะครับทุกคน กล่อง <laughs> ผมล้อเล่นทุกคนเอง จริงจริงอะไรนะตัวหน้าขยะแขยง จริงจริงจริงเฉลยจริงกือ กวางกวางกวางเลยนะครับเฉลยกวางกวางกวางสำหรับวันนี้ รายการตลกขอ ไปไปไปแล้วนะครับบ๊ายบาย